รอต่อไป โอเคนะครับวันนี้เราก็มาเล่นเรื่องเราบอกกันแล้วครับอาจจะเละๆนิดนึงแต่ก็ก็ทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยฮะเดี๋ยวผมขอขยับไปที่มันใกล้ๆสัญญาณเน็ตนะเน็ตจะได้แรงๆนะครับโอเคขยับไป ตุ๊ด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  อุ้ยไม่นะเราจะต้องหยุดการ stream ไว้แล้วเดี๋ยวค่อย stream อีกรอบนะครับวันนี้ผมสามารถ stream ได้หลายรอบมากเลยนะครับ เออตอนนี้คนดูยังมีแค่ศูนย์อยู่เลยแต่สร้างมาเถอะนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเข้า Roblox กันนะฮะเดี๋ยวมันก็จะเล็กๆนิดเพราะโทรศัพท์ผมไม่รุ่นใหม่นะฮะ ว้าวเราจะเล่นแบบ Blox Fruits กันใช่แล้ว เราจะมาเล่นแบบกันเลยครับ นี่ ใส่พื้นนะฮะก็ ถึงไปก็ไม่เป็นไรนะผมไม่อยากเปิด ค่า Blox Fruits กิ๊บไม่โดน โอ้ยโต๊ะมันหล่นทับนะครับอย่าไปใส่ใจผมเลย นี่ฮะตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox นะฮะ Roblox map Blox Fruits เดี๋ยวผมคงจะต้องอันนี้นะฮะ เอา stream ไปหนึ่งนาที เดี๋ยวผมขอ ปิดเสียงนะเพื่อไม่ให้ นะฮะ ผมก็เวลางั้นเลื่อนมาไว้ตรง ดี ตรงมุมนี้ มุมนี้มุมนี้ มุมตรงนี้แล้วกันนะฮะมันดูไม่เกะกะดีเกะกะวะ ไม่เกะกะนะครับ เพต่อ เน็ตนะฮะ อยู่นะอยู่นี่ stream stream อยู่ มีหลักฐานนะทำไมรู้สึกว่ามันเข้าช้าแปลกๆแล้ว อย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวดูหน่อยฮะใครมาคอมเมนต์ เลย ไม่มีใครคอม ไม่มี ไม่มีคอมเมนต์เลยนะ โอ้ก็ปิดนะฮะ นะครับมันก็อาจ ครับสำหรับผม เออจะไป เออเออเออ เออ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานหรอก นาน เบ็ดเหลือเท่าไหร่เนี่ย